ระวังใบหญ้าจิ้มตาเด้อบังออนเด้อ หญ้าสูงกว่าคนแล้วเด้อบังออนเด้อ น้ำหมอกกับสีสีซุ่มๆเนี่ยเด้ออ่ะถือว่าซัด โอ้เปลี่ยนเอาขึ้นคอแล้วบาทนี่นะอ่อนเด้อ บังออนต้องฮักไอ้ดิวหลายๆเด้อนี่นะ ผู้เมื่อไอ้ดิวเสียสละยอมเอาอีหล่าขึ้นคอผู้ อุ้มตั้งแต่บ้านจนฮอดนาแล้วนี่นะ บังออนนาเฮาอยู่ใส อยู่ใสนาเฮาโอ้เก่งแท้วะ <laughs> สี่ใส่นา จื่อได้เฉย อ่าเด็ดดอกไม้เห็นว่าเขาเป็นดอกไม้ริมทางก็ได้ นี่แหละเขาเอื้นว่าดอกไม้ริมทาง คือกันกับผู้สาวงามมาแหละ สาวงามก็มีแต่ผู้มัก ใส่ก็ออนนาเฮาฮัน ซี่มือบอกแน่ เออ <laughs> เก่งแท้วะ ฮอดทางแวะเขาเถียงนาแล้วบังออน บังกรมาฮอดนาแล้ว เฮ้ยบังออน มันไผ่อุ้มลูก ไผ่อุ้มมีละ ฮะ ไผ่อุ้มละ
เอาไม่เราเบิ่งดู
เอ้ยหลิวบ่ เออทูเอ้ยหลิวก่อนลูกแพงเอ้ยหลิวก่อนเออขึ้นหอมเอ้ยหลิวก่อน เร็ว เร็วเร็วเร็วหอมเอ้ยหลิวก่อนขอบคุณเอ้ยหลิวก่อนเอ้ยหลิวอุ้มมาแต่บ้านเอ้ยหลิวเมื่อย บอกขึ้นจุ๊บแก้มน้ำเอ้ยหลิวเมื่อยเอาน้องขึ้นไปหอมมึงได้หน่อยเพิ่นหอมมึงได้หน่อย
หอมไปดู
หอมเด้อ เอ้ยแพงเด้ บังออนแพงไอ้หลิวอยู่บ่ อือว่าซั่นเอ้ยหลิวแพงบังออนอยู่บ่
แพง
เออหอมน้องนู้นนะ โอเคบ๊ายบายกล้องก่อน
ตายนุ
บ๊ายบายกล้องก่อนเร็ว เออเก่งเดี๋ยวว่ะ
แม่ล่ะชื่อหยัง แม่ล่ะชื่อหยัง แม่ชื่ออ้ำ อ้ำมาไหม
คำ
พ่อล่ะชื่อหยัง
แม่ พ่อเด้พ่อชื่อไหน
ชื่อวอน
เอิ้นแม่ก่อนเอิ้นแม่ก่อน
แม่
เอิ้นพ่อก่อน
ว่า
คิดฮอดเด้ สู้ๆเด้บอกพ่อกับแม่สู้ๆเร็ว หันหน้ามาบอกใส่กล้องเร็ว บอกพ่อกับแม่สู้ๆเร็ว
ยิ้มยิ้มให้พ่อเบิ่งลูก
โอ้ยชื่นใจ
ชื่ออะไรเด้อ
อ่านั้นมันเข้าข่ายบ้าแล้ว <laughs> เอาบ๊ายบายก่อน โอเค
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอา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 เดี๋ยวตกบันได เอาเอาเอาตกบันไดอะหลี ออกทางใดบัดนี้สิออกทางใดบัดนี้เอา เอา memory กูสิเต็มนะมึงนี่ละอ่อนเลย อ่า
กินน้ำปะ
นี่ส่งให้แม่ได้นี่นะสิส่งคลิปนี้ให้แม่ เอิ้นอ้ำก่อน
มัม
อ้ำบ่แม่นมั่ม
มัม
เอาดีๆอ้ำ
มัม
กินฮอด บังออน โอ้ย นอนหากระตื่นบ่ลูก อ่ากินฮอดเด้เมื่อยเด้อยากกินน้ำเด้
ยิ้มลูกยิ้มลูกล่ะล่ะยิ้มลูก
ยิ้มก่อนแล้วยิ้มก่อนลูก
อารมณ์บดี
ยิ้มก่อน โอ้ยนอนตื่นใหม่บ่ยิ้มเลยพี่น้องเอ้ยบ่ยิ้มเลยอ่อนๆนี้ เอายิ้มใส่กล้องหน่อยลูกยิ้มใส่บาทนึงแล้ว
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มก่อน อ่อนๆยิ้มบาทนึงลูก บ่ยิ้มเลยพี่น้องเอ้ยนอนตื่นใหม่
เติบ
อารมณ์บ่ดี
เติบ รอง
อีหล่านอนตื่นใหม่บ่แม่ป้าลักหนีทางหลังก็บ่ฮู้เมื่อบ่
เก้า
โอ้ตายแล้วบังออน
เฮ้ย
ชวนเฮ็ดอีกมื้อนั้น
สองวันปุ๊กปุ๊กปุ๊ก เอื้อเยเอื้อเย จิ๋วน้อยชุบ เอื้อเยเอื้อเยอย่าเวอ
จุบไอ้จิ๋วน้อยแน่
จุ๊บจิ๋วน้อยเลย จุ๊บจิ๋วน่ะ เอื้อแพงนี่ล่ะเด้อมั่ว ล่ะเลยบ่ ยิ้มลูกยิ้มให้ป้าเลย ยิ้มให้ป้าเลย
อารมณ์ดีแล้วนะ <laughs>
งาม ไม่เปล่านะ แซมก็ได้นะแซมคือ ยิ้มยิ้ม
เอา
ยังบ่หมดหรอไม่ป้ากันยาบเข่ายาบเข่าเนาะ ยามกินข้าวมันคัด
ท่านละบอกบ่ให้เอาผัวแต่น้อย ยามกินข้าวกับลูกนั่งตัก
ถ้าเข่าติเพเนี่ยนะ
กินได้ไหมกินได้ไหม
เมื่อเอาโทรศัพท์ออก อาการก็จะประมาณนี้
ไป
เอาโทรศัพท์มาลองเอาโทรศัพท์มา เร็วๆอ่าโทรศัพท์มาฮึบเรียบร้อย โทรศัพท์ไป
ไฮโลดชะออน
ออนออน เครียดเครียด
แหง เครียดอีปลาแล้วแต่ย่านลีเลือกเลือกใส่กัน
อ๋อยศลงละ เออเสร็จออกให้ใหม่วะ
ข่าวเนาะ
นี่
เอา
เอา
มัมมัมกูดบอยกูดบอยมัมมัม
เอาเข้าเลยนะ